พี่ดิวต้องวาดช้าๆหน่อยแล้วแหละ เพราะว่าพี่ดิววาดเร็วมาก
อืม อ๋อ ลด speed ลง
ลด speed ลง โอเค สวัสดีค่ะลูกเพจวันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนเด็กพิเศษหน่วยหัวหินเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมคือเราจะพามาดูขั้นตอนการวาด วันนี้เราก็จะมาไม่ใช่เราสิพี่ดิว พี่ดิวก็จะมาวาดหอยกับวาดกุ้งเพิ่มเติมให้กับห้องนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะพี่ดิวมันมันว่างมันยังดูแบบว่างไปเนาะ
ครับยังมีเนื้อที่ให้ ตกแต่งอีกสักหน่อย
อืมก็เลย คือเมื่อเช้าก็เลยคุยกันว่าจะเอาอะไรดีเนาะ
ใช่
ก็มีแบบสาหร่าย มีหอย มีกุ้ง
อืม
อ่าเราก็เลยเนี่ย ตกลงกันที่สาหร่ายหอยกุ้งเนาะ
ครับ
อันนี้เราทำอะไรก่อนคะนี่คือเขาเรียกว่าอะไรพี่ดิวขั้นตอนนี้อ๋อรองพื้น
รองพื้นครับผมลงรองพื้นสีขาวสีมันจะได้สดเวลาลงสีจริง
เวลาลงต้องรองพื้นตลอดเลยไหม
ลงไปได้เลยแต่ถ้าสีการสีสว่างเนี่ยสีส้มสีฟ้า
อืม
เราก็ลงรองพื้นก่อนสีมันจะได้สด
อืม ลูกเพจบอกสวย
ขอบคุณครับ
นี่ยังไม่ได้ให้เห็นทั้งห้องนะ แต่ว่าจริงๆก็มีแบบทำภาพทำอัลบั้มลงไปให้ดูบ้างแล้ว แต่กลัวว่าลูกเพจจะเบื่อ อ่า ก็เลยจะพยายามแบบเพลาลง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ในเรื่องของการเพ้นผนังเนาะ แต่ว่ามันยังมีในส่วนของน้ำที่เดี๋ยวเราต้องทำระบบน้ำ ก็คือห้องนี้เนี่ยน่าจะต้องไม่มีแอร์
ใช่
ไม่มีแอร์ อ่า อันนี้พี่ดิววาดโดยที่แบบไม่ได้ใช้เส้นในการ วาดแบบก็คือวาดโดยสีเลย ลงสีเลย
ก็บางบางรูปเราก็เราถ้ารูปโครงสร้างง่ายๆเราก็ลงไปเลยได้แต่บางรูปถ้ามีโครงสร้างเยอะๆก็ต้องร่างก่อน
อืม แต่นี้ไม่ต้องเนาะ
ใช่ครับ
ลงรองพื้นเลย
ได้
เหมือนผู้หญิงเวลาจะแต่งหน้าเลยอะก็ต้องแบบฉาบรองพื้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั่นแหละประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้น เมื่อเช้าพี่ดิวบอกศิลปะมันอะไรนะ มันไม่มีกำหนดหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้
อ๋อ
ชอบคำนั้นมาก
ไม่มีมันไม่มีวันเสร็จอ่ะมันเพิ่มเติมได้เรื่อย
อืม ก็แล้วแต่เราใช่ไหม
ๆแล้วก็แล้วแต่เราเราก็จะเราก็เพิ่มเติมปรับแต่งไปได้เรื่อยๆพูดถึง
อันนี้เราจะวาดตามตามแบบในนี้เลยไหมคะ หรือว่าเราจะแบบมาปรับกันเองนิดนึง
ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนโทนสี
อ๋อเราจะใช้สีอะไรพี่ดิวอันนี้
ก็โทน น่าจะเป็นของสีน้ำเงินครับเพราะว่ามัน
สีน้ำเงิน
ตอนนี้มันส้มแล้วใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ก็น้ำเงินได้
โอเค
อ่าน้ำเงินสีเหมือนปลาหมึก
เหมือนปลาหมึกตัวโน้น
ใช่
อ่า
ได้อาจจะเป็นน้ำเงินขาวอะไรเงี้ยสองโทน
ปลาหมึกเราก็มีหลายแบบนะ <laughs> เรามีปลาหมึกแบบนี้
เรามีปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่างไม่ใช่
อ่า ปลาหมึกปิ้งกับเอาไม่ใช่ อันนี้เป็นปลาหมึกแบบทาโก ทาทาโกยากิปะเออ
โกยากิ ทาโกยากิ
ส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกแบบ
สควิต
สควิตเออแบบไทยๆอ่ะ
อ่า
ปลาหมึกย่าง
อันนั้นก็ปูปูต้มมานึ่งแล้ว
อ่าปูต้มนึ่งแล้วเพราะว่ามันสุกแล้วมันเป็นสีส้ม
สีส้ม
ส่วนนี้หอยนะหอยจะแบบยังไม่สุกอันนี้เป็นหอยอะไรหอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์หอยตลับ
หอยเชลล์หอยตลับอะไรอย่างนี้
นี่เราลงแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน
อ่ารอให้มันแห้งก่อนถูกไหมคะอ่า
หอยสีแห้ง
อ่าแล้วก็ไปตรงอื่น
เราจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ
เล่นกุ้งไหมเล่นกุ้ง
กุ้งตกลงกุ้งสีส้มใช่ไหม
นี่ เอากุ้งสีอะไรดีอะ เอากุ้งสุกแล้วหรือกุ้งยังไม่สุก
เอากุ้งสุกหรือไม่สุกเอาสีสุกเอาสุกดีกว่า
อันนี้คือเราหิวแหละ
เอากุ้งสุกแล้วกันสีส้ม
เอากุ้งสุกด้วยกันเนาะมาดูการผสมสีดีกว่า เรามีแม่สีทั้งหมดกี่สีคะพี่ดิว
แม่สีหลักๆจะมีสามสีแดงเหลืองน้ำเงินแล้วก็สีเสริมต่างๆอย่างมีน้ำตาล
อ่า
จะมีสีออกส้ม
อืม
สีเขียวน้ำทะเลอะไรเงี้ยนะครับ เงี้ยเราก็มาค่อยมาผสมเพิ่มจากโทนสีอะไร
ค่อยมาผสม
นี่เหลืองแม่สี
แต่วันนี้กุ้งเราจะเอาเป็นยังไงดีล่ะ
กุ้งสุก
กุ้งสุกก็ต้องเป็นสีส้มอะเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวทางทีม interior จะเข้ามาที่โรงเรียนมาคุยรายละเอียดกันก่อนสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพามาดูห้องโลกใต้ทะเลก่อนก็คือวันนี้เนี่ยมีหนูเรียกถูกไหมอันนั้นปะการังเนาะไอ้เขียวๆอ่ะ
ใช่ครับอันนี้มันโครงสร้างจะน้อย
น้องกุ้งของเรานะคะน้องกุ้งอันนี้กุ้งนี่เพิ่งคิดเมื่อเช้าเลยเนาะ
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยมีกุ้งดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีก็มีก็ครบเลยกันนี้กุ้งหอยปูปลาก็ได้
เออกุ้งหอยปูปลาก็เสริมทับห้องธาราบำบัดเลยนะยกใต้ท้องทะเลมาอยู่ในห้องนี้หมดเลยครบแล้วยังขาดอะไรอีกไหม
ใช่ ครบเลย
<laughs> ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มี
แต่เดี๋ยวมันก็เติมได้
เติมได้เรื่อยๆเราจินตนาการเรานึกอะไรเราก็เติมได้
คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบ
ใช่ครับ
อันนี้เรากำลังวาดตัวกุ้ง ข้อกุ้งกันอยู่ แล้วเดี๋ยวต้องตัดด้วยสีอะไรอะสีดำเหรอคะ
อืมก็ ไม่ขาวก็สีฟ้าเพื่อตัดเส้น
อืมเพื่อให้มันเห็นว่าแบบมันเป็นลำตัวกุ้งเป็นข้อกุ้งอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่ามีมีข้อกุ้งครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะใช้สีอะไรได้บ้าง
ซึ่งสีที่ที่ที่ใช้เนี่ยก็คือสามารถผสมได้ทุกสีเลยไหมคะ
ก็ได้ได้เฉดสีเกือบทุกสีนะ
อืมเพราะว่าเน้นแม่สีเป็นหลักเนาะ
มีแม่สีแล้วก็สีรองมันก็สามารถที่จะผสมเพิ่มเติมอะไรได้
อืม
คือสามารถวาดภาพสเกลแบบอ่าเหมือนจริงอะไรเงี้ยได้
นี่ก็แบบจำลองแทบจะหมดแล้วนะ มีวาฬ มีโลมา โลมามีไหมพี่ดิว
โลมามีครับนู่นเวลาลิง
อ่ะโลมามี
ลิง
อ๋อลิงเกาะโลมาอยู่
มีโลมา
มีเรือดำน้ำ
ไม่มีแต่คาปิบาร่าเนี่ย
คาปิบาร่าคืออะไรอะคาปิบาร่าคืออะไรอะ
เอาให้ที่หน้าเหมือนหนูอ่ะ
ค่ะ
จะ
คืออะไรอะคาปิบาร่าคืออะไรอะ หนูยักษ์เหรอ
หนูยักษ์พูดถึง
เอาไหมอะ
ไม่เอาดีกว่ามันไม่
ไม่พี่ดิวบอกไม่รู้จะเติมตรงไหนแล้ว
เปล่ามัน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 คนละธีมกันแต่ว่า
อ๋อมันคนละธีม
คือขนาดลิงยังมีเนาะ
เออ
เห็นช่วงนี้กำลังฮิต
ทะเลอะไรแปลกๆบ้างอะปลาปลาปีรันแมวน้ำเพนกวิน
เห็นพึ่งมันมันจะอยู่ขั้วโลกหรือเปล่า
อ๋อขั้วโลกเออ
มันจะหนาวเนาะ
พี่พี่ดิวบอกว่าเพนกวินคือแบบทั่วโลกนะแมวน้ำอะ
แต่น้ำก็
ไม่รู้จะเติมตรงไหนแล้วอะสิใช่ไหม
นั่นแหละใช่
พอพี่ดิวก็บอกว่าไม่อยากให้มันดูแน่นไปแต่ก็ไม่อยากให้มันดูโล่งไป
คือก็เหมือนกับเราเว้นบางจุดบางจุดที่มันควรให้มันมีที่โล่งว่าอย่างข้างบนเนี่ยก็ปล่อยโล่งได้
เอาพอดีพอดี ข้างบนไหนคะข้างบนเนี่ยเหรอแบบเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ท้องที่เป็นมีเมฆมีท้องฟ้าเนี่ยก็ให้เป็นโล่งก็ได้เหมือนเป็นจุดพักสายตา
อ๋อ
ที่มันจะมีมีแน่นข้างล่างมีข้างบนโล่งอะไรเงี้ยก็สลับสลับไป จะได้มันมีไม่อึดอัดมากเกินไป
ไม่อึดอัดมากเกินไปอันนี้ก็ถือว่ากำลังดี
ครับ ก็ได้ได้ก็ถือว่าค่อยๆเราก็แต่งเติมไปตามจุดที่มันจะเติมได้
อ่า
อ่า อันไหนที่มัน ง่ายๆหน่อยก็ใส่ฟองน้ำฟองอากาศเข้าไป
ฟองอากาศฟองน้ำฟองน้ำไปเนาะ
อย่างเงี้ยถ้าใส่ฟองอากาศก็ได้
ตรงไหนพี่ดิวตรงตรงนี้เหรออ๋อ
ตรงนี้ได้ตรงนี้โล่ง หรือจะใส่ปลาก็ได้แต่ใส่ฟองอากาศดีกว่า
แต่เรามีม้าน้ำแล้วตรงนี้ใช่ไหม
อ่าก็เป็นใส่ฟองอากาศอากาศจะดีกว่า
ศิลปะมันเป็นแบบ เรื่องละเอียดอ่อนเนาะเขาเรียกว่าต้องแบบดูแบบ ดูแต่หนูชอบปลาหมึกมากเลยปลาหมึกทาโก
ก็ ก็เป็นอะไรที่สนุกครับสนุกสนุก
อันนี้จะผสมสีอะไรต่อ
เดี๋ยวจะพาเอ่อทำปลาปลาสีน้ำเงินมันชื่อปลาอะไรแต่จำไม่ออกไม่ออก
ปลาเสียมเงินคือปลาอะไรอะ
เนี่ย
<laughs> นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
ก็คือปลาอันเนี้ยแหละแต่ไม่รู้มันชื่อปลาอะไร
เออ จำจำชื่อไม่ได้ อ่ามีใครรู้ชื่อบ้าง
ลูกเพจมีใครรู้ชื่อไหมคะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนี่นี่นี่อยากรู้ว่าอันเนี้ยมันชื่อปลาอะไร คือนี่เราเปิดดูเนาะแล้วเราก็ว่ามันน่ารักดี
เออเปิดดูรูปแล้วมันน่ารักเลยเอามาใส่ด้วยครับ
เออเราก็เลยแบบเออเอามาใส่ด้วยดีกว่า
อืม
คือห้องนี้เราก็จะเป็นแบบเน้นแบบเย็นๆดูแล้วเย็นๆเพราะว่ามันเป็นห้องธาราบำบัดนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะมาใช้ห้องนี้ในการฝึกพัฒนาการในด้านพวกกล้ามเนื้อนะคะอะไรแบบนี้เพราะห้องธาราบำบัดเนี่ยมันสามารถช่วยในเรื่องของ คือฝึกว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะก็จะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อและที่สำคัญคือการเข้าสังคมของน้องเนี่ยถ้ามาห้องธาราบำบัดเนี่ยก็จะสำคัญเหมือนกันอันนี้วาดอะไรคะเนี่ยปลา
ปลาครับปลา ปลานิรนาม
ปลานิรนามใครรู้ชื่อบ้างบอกที
คืออะไร
<laughs> อันนี้ก็ปลานิรนามเหมือนกันใช่ไหมคะส้มๆเนี่ย
ปลาส้ม ปลา
ปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้ม ทะเลต้องมีปิรันย่าไหมคะ
ปิรันย่าอยู่อเมซอน
<laughs> ไม่ซ่อน มั่วไปหมดเลยตอนนี้
จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้เราไม่ได้ซีเรียสเราก็ใส่ไปได้หมดแหละใส่ไดโนเสาร์ยังใส่ได้
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> เข้าไหมอะ
ก็มีไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำไงถ้า
ไดโนเสาร์ใต้น้ำ
เนสซี่อ่ะแต่ว่ามันไม่มีที่ให้ใส่แล้ว
เออแต่ว่าไม่มีที่แล้วเนาะ เราใส่หอยไปแล้ว
ไม่ใช่เราเกรงใจเจ้าของโครงการ
<laughs>
ก็จะตกใจ
แต่พี่จันบอกว่าน่ารักนะ
โอเคครับ
พี่จันบอกว่าน่ารัก ซึ่งแบบงานผ่านไปไวมากคือเราทำกัน อาทิตย์หนึ่งเนาะพี่ดิวเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมอาทิตย์กว่า
เออแต่แบบผ่านไปไวมากเลยพี่ดิวก็วาดไวมากอันนี้คือต้องบอกให้พี่วิวพี่ดิวบอกพี่ดิวเอา speed ลดลงนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นคือสามวันเสร็จแล้วนะ
ๆโอ้ ไม่ไม่ขนาดนั้น คือที่ช้าเราช้าตรงซ้ำสี
อ๋อ
คือสีเนี่ยเราลงแรกรอบแรกเนี่ยเราต้องซ้ำสีอีกรอบหนึ่ง
ให้มันเข้มงี้
ให้มันเข้มเพราะว่าลงรอบแรกมันจะด่างด่างอยู่ไง
อืม
แล้วสีมันจะไม่ได้ไม่ซึม นั่นแหละซ้ำ
ซึ่งต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณพี่ดิวมากๆเลยเพราะว่าพี่ดิวพี่ดิวมานี่คือพักพักที่มูลนิธิเลยนะก็ขอบคุณมูลนิธิเพชรเกษมด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อที่พักกับข้าวป้าแมวเนาะพี่ดิวเนาะ
ใช่ครับอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเออพี่ดิว confirm เองนะ
ครับ
ป้าแมวได้ยินคงชื่นใจ
อ่า
<laughs> เราจะบอกว่าทุกเช้าพี่ดิวปั่นจักรยานมานะจ๊ะไหนนะจักรยานพี่ดิวนี่
ด้านด้านหน้าห้อง
<laughs> ปั่นจักรยานมาทุกเช้า
ก็ดีครับออกกำลังกาย
พี่ก็ข้ามข้ามเลนมาเลยเหรอ
ไม่ไม่เราก็ขี่ย้อนสอน
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
นี่นะคะคือทุกเช้าเนี่ยพี่ดิวก็จะขี่จักรยานเนี่ยปั่นอันนี้ของมูลนิธิเนาะ
ใช่ครับยืมมือที่
ยืมมาปั่นจักรยานมาในทุกๆวันทุกๆเช้าประมาณแปดโมงเนาะพี่ดิวกินข้าวเช้าเสร็จ
ก็แปดโมงครึ่งเพราะว่าเราก็รอเขาเปิดห้อง
อ่า
ด้วย
แล้วก็เลิกงานตอนเย็น แทบไม่ได้พักเลยป่ะพี่ดิว
ก็ก็พักบ้างนะ ก็ทำเปิดทำไปนั่งไปทำไป
เปิดไพ่เปิดเพลงอะไรอย่างนี้อ่า
เปิดเพลงฟังไปก็เพลินๆไปก็เป็นการพักเหมือนกัน
ห้องมันน่ารักจริงๆนะ คือสีสีในโทรศัพท์แบบมันมันอาจจะดูแบบไม่ไม่เหมือนนิดนึงเพราะโทรศัพท์มันจะดูเข้มกว่า
อืม
เข้มกว่าของจริงสักสักนิดนึงเล็กน้อย แต่ของจริงเนี่ยคือกำลังโอเคเลย มันจะเป็นแบบสีโทนฟ้า โทนเขียวเย็นๆอะไรอย่างนี้อ่ะลูกเพชรเห็นเต่าไหมนี่เต่าทะเลนะคะ เต่าทะเล ลิงขี่โลมา
มาแล้วป่ะมาแล้วยัง ใช่ใช่
มาแล้วป่ะอ่ะทีม interior มาแล้ว โอเค เดี๋ยวขอจบ Live ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทางทีม interior จะมาคุยรายละเอียดกันเรื่องโรงเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ลูกเพจนะ ได้ดูภาพกัน ได้ดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลากันไปด้วยภาพปลานิรนามที่กำลังวาดอยู่ตอนนี้นะคะ
ตกลงยังไม่รู้ชื่อใช่ไหม <laughs> ไม่มีใคร
ยังไม่รู้ชื่อ